บริษัท tt fuji เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านการบริหารจัดการ tool room มามากกว่า 17 ปี ด้วยประสบการณ์ในการบริหารและการจัดการสต็อก ทำให้เราเล็งเห็นถึงความต้องการระบบเบิกจ่าย tool แบบอัตโนมัติ หรือเครื่อง Vending Machine เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 1. ลดขนาดของห้อง tool room ให้เหลือเพียงตู้เล็กๆ และสามารถเคลื่อนย้ายไปไว้ตำแหน่งที่ต้องการได้โดยง่าย 2. เพิ่มความง่ายและความสะดวกสบายที่มากขึ้นให้กับการเบิก tool จากเดิมที่การเบิก tool แต่ละครั้ง พนักงาน tool room ต้องไปหยิบ tool แล้วบันทึกข้อมูลการเบิก tool ก่อนส่ง tool นั้นให้ผู้เบิก ซึ่งต้องใช้เวลาในการเบิกแต่ละครั้งประมาณ 5 นาที แต่ Vending Machine สามารถลดขั้นตอน ลดระยะเวลาทั้งหมดให้เหลือเพียงไม่เกิน 1 นาทีเท่านั้น 3. ลดกำลังคนที่ต้องใช้ในการเบิกจ่าย tool ทำให้สามารถบริหารจัดการกำลังคนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. เพิ่มการป้องกันสินค้าสูญหาย และกำหนดจำนวน tool ที่สามารถเบิกได้ใน 7 วัน เนื่องจากตู้ Vending Machine สามารถกำหนดสิทธิ์ให้พนักงานเบิก tool ได้เฉพาะรายการที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น และสามารถกำหนดจำนวน tool ที่เบิกได้ใน 7 วัน ทำให้ไม่สามารถเบิก tool นอกเหนือจากที่ถูกกำหนดไว้ได้ 5. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสต็อก ควบคุมจำนวน tool ในระบบให้ตรงกับจำนวน tool ในสต็อกที่มีอยู่จริง การเบิกสินค้าจากตู้ Vending Machine พนักงานไม่ต้องบันทึกข้อมูลการเบิกจ่ายด้วยตนเอง ตู้ Vending Machine จะบันทึกข้อมูลให้อัตโนมัติ ลดปัญหาพนักงานลืมทำรายการเบิก tool ในระบบ ซึ่งทำให้สต็อกไม่ตรงกับ tool ที่มีอยู่จริง จะส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการบริหารจัดการสต็อก และกระบวนการทางบัญชีที่ต้องปิดงบเป็นประจำทุกเดือน 6. ลดเวลาในการพิมพ์ข้อมูล tool live การจดบันทึกข้อมูล tool live ลงในกระดาษ มีโอกาสเกิดความผิดพลาดสูง เช่น อาจเกิดความผิดพลาดในการอ่านลายมือที่ไม่ชัดเจนของผู้เขียน เราสามารถลดความผิดพลาดนี้ได้จากการใช้ตู้ Vending Machine ซึ่งสามารถกำหนด tool ที่ต้องการให้พนักงานใส่ข้อมูล tool live หรือเหตุผลในการเบิกได้ หรือใน tool ที่ไม่จำเป็นต้องเก็บบันทึกข้อมูล tool live ก็สามารถกำหนดให้ไม่ต้องใส่ข้อมูลได้ 7. ลดระยะเวลาในการสร้างรายงาน โดยระบบจะบันทึกข้อมูลต่างๆ อาทิเช่น ข้อมูลการรับ เบิก tool ข้อมูล Tool Life และเหตุผลในการเบิก ไว้บน Cloud Server ผู้ใช้สามารถออกรายงานตามที่ต้องการได้ผ่านทางคอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดสามารถดูได้แบบเรียลไทม์และย้อนหลังได้ตามระยะเวลาที่ต้องการ ทั้งในรูปแบบข้อมูลของตัวเลข และการแสดงข้อมูลเป็นกราฟ ระบบ Vending Machine นับเป็นอีกก้าวในการพัฒนาของบริษัท tt fuji ที่มุ่งสู่ความเป็น Smart Factory ในยุค Industrial 4.0